ที่ True Digital Park พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เป็นประธานในการนำเสนอผลการวิจัย โครงการการพัฒนาออกแบบทดสอบมาตรฐาน คุณลักษณะวิศวกรสังคมสำหรับนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นสถาบันการศึกษาในท้องถิ่นที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสร้างคนไทยให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ ทำให้เป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้ร่วมดำเนินงานวิจัยและพัฒนาแบบทดสอบมาตรฐานคุณลักษณะวิศวกรสังคมสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อสร้างกรอบมาตรฐานและเครื่องมือในการวัดคุณลักษณะวิศวกรสังคม สี่ ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม เป็นการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริง ที่ใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐาน ผ่านการ coaching ของคณาจารย์ต่างคณะต่างสาขาและปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อให้นักศึกษาแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยตัวเองตลอดกระบวนการเพื่อให้เป็นบัณฑิตนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรม สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้และทักษะชีวิตสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเสริมหนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต และแสดงผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ในการพัฒนานักศึกษา ซึ่งต้องมีการวัดและประเมินผลตามมาตรฐานที่ถูกต้องตามหลักวิชาการและน่าเชื่อถือ